เกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวในอุตสาหกรรมการบินกันหน่อยนะคะ ปีนี้เนี่ยผู้ประกอบการในกลุ่มธุรกิจการบินเนี่ยสาหัสมากๆเลย แต่ว่าปีหน้าปีต่อไปเนี่ยก็เริ่มมีความหวังกันมากขึ้น ในส่วนของบ้านเราเองค่ะทั้งท่าอากาศยานไทยก็ออกมาประเมินนะคะต่อสถานการณ์ของการบินบอกว่าในปี 2565 เนี่ยประเมินกันว่าเครื่องบินหรือว่าการบินก็น่าจะเริ่มกลับมาคึกคักมากขึ้นนะคะ น่าจะมีเที่ยวบินกว่า 770,000 เที่ยวบิน แล้วก็ผู้โดยสารรวมน่าจะแตะประมาณ 110 ล้านคนส่วนปี 2566 น่าจะเป็นปีที่เห็นการจราจรทางอากาศกลับเข้าสู่ภาวะปกติเทียบเท่ากับช่วงที่ก่อนเกิดโควิด -19 เรื่องนี้คุณชนาลัยฉายากุลเลขานุการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ค่ะมีรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะแจ้งว่าตามหนังสือที่อ้างอิงทอท.ที่ได้รายงานข้อมูลการวิเคราะห์สถานการณ์ผลกระทบและประมาณการปริมาณการจราจรทางอากาศระหว่างปี 2563 ถึงปี 2566 ในการประชุมของคณะกรรมการทอท.ครั้งที่ 12/2563 ประชุมกันไปเมื่อวันพุธที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะทาง AOT นะคะหรือว่าทอท.ก็ได้รายงานการปรับประมาณการปริมาณการจราจรทางอากาศใหม่ในปี 2564 คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณเที่ยวบินรวมนะคะ 446,986 เที่ยวบิน ผู้โดยสารรวมประมาณ 47 ล้านคน ปีงบประมาณ 2565 คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณเที่ยวบินรวม 776,763 เที่ยวบิน ผู้โดยสารรวม 110 ล้านคน และคาดการณ์ว่าปริมาณการจราจรทางอากาศจะกลับมาอยู่ในระดับเดียวกับปีงบประมาณ 2562 ช่วงที่ก่อนที่จะเกิดการแพร่ระบาดโควิด -19 ก็คือในปี 2566 ทั้งนี้การปรับปริมาณการจราจรทางอากาศมีความแตกต่างไปจากประมาณการเดิมเฉพาะจำนวนผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ลดลงประมาณ 10.5% เที่ยวบินระหว่างประเทศลดลง 11.9% จากประมาณการเดิมนะคะเนื่องมาจากข้อจำกัดของด่านควบคุมโรคในการคัดกรองผู้โดยสารระหว่างประเทศขาเข้า ส่วนจำนวนผู้โดยสารในประเทศค่ะมองว่าน่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ 16.4% และเที่ยวบินภายในประเทศนะคะเพิ่มขึ้น 20.2% จากประมาณการเดิมซึ่งเป็นผลมาจากมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 5 ตามคำสั่งของสบส.ที่ประกาศใช้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคม 2563 ที่ผ่านมาค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และหากผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่ Facebook TNN Live หรือจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้อีกเพียบเลย สะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ